วันนี้เราจะเดินทางไป Koh Phangan ด้วยรถไฟกัน ขึ้นรถไฟที่สถานีกลางบางซื่อ โดยเรานั่งแท็กซี่ขึ้นทางด่วนจากสาทร ไปถึงบางซื่อก็ประมาณ สิบห้า นาที หรือจริงๆใครสะดวกก็สามารถนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงได้เหมือนกัน ใช่ ไปครับ ใหญ่มาก สวยมาก ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสถานีกลางบางซื่อ หรือว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์แล้ว เขาบอกว่าให้ไปประตูสี่ แต่ว่านี่เป็นประตูหนึ่ง ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่สถานีกลางบางซื่อแล้ว หรือว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเอง ที่นี่ค่อนข้างใหม่เลย จะบอกว่าพื้นสะอาดมาก แอบโชว์กระเป๋านิดนึง แบบว่ากระเป๋าสวยค่ะ <laughs> หล่อลื่นมาก อันนี้นะคะเราก็ต้องเดินจากประตูหนึ่งไปประตูสี่ค่ะ เขาบอกว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยอยู่ที่ประตูสี่ แอร์เย็นเฉียบ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องซื้อตั๋ว ปริ้นตั๋ว สามารถ walk in มาซื้อกันได้ แต่เราจองมาในเว็บการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้ว ตั๋วจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะเขาก็ให้เดินเข้าไปที่ประตู E เพราะว่าเราจองตั๋วมาแล้ว แล้วเดี๋ยวก่อนเวลา ยี่สิบ นาทีเขาก็จะมีประกาศบอกอยู่ เราต้องหาก่อนว่า E อยู่ตรงไหน Where is E? Oh, there. There is E. ก็คือว่ายังไม่เปิด ทุกคนก็จะรออยู่ตรงนี้ค่ะ ที่นั่งเยอะมาก ตอนนี้รถไฟมารอแล้วค่ะ เราก็จะต้องดูว่านั่งที่นั่งเลขที่เท่าไหร่ และคันที่เท่าไหร่ ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาบนรถไฟแล้ว ข้างในรถไฟก็จะประมาณนี้ค่ะ ความสะอาดประมาณกลางๆ รถไฟกำลังไปแล้ว ช่วงประมาณหกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งเนี่ย พนักงานก็จะมาช่วยกางตัวที่นอนออกมานะคะ แต่ถ้ายังไม่สะดวกก็บอกเวลาได้เลย นี้นะคะก็ได้เข้ามาให้เขาปูเตียงแล้ว เราก็จะนอนชั้นล่างกัน เตียงล่าง ฮันนี่ Morning เช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ นี่ก็ตื่นเช้ามาก่อนเวลาสักหน่อยนะคะ จากเวลาที่ดูจาก track ว่ารถไฟน่าจะถึงสุราษฎร์ธานีเมื่อไหร่ว่าต้องตื่นมาก่อนตีห้าครึ่ง ทุกๆคนในรถไฟก็เริ่มจะตื่นกันแล้ว เริ่มมีกาแฟอาหารเดินขายด้วย นี่วิ่งลงมาที่สถานีสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ ถึงนี่ประมาณหกโมงกว่าๆได้ หิวมากก็เลยเดินมาหาติ่มซำกินซะหน่อย ต่อด้วยนั่งคาเฟ่รอรถบัส นั่งรถไฟแล้วก็ยังไม่เสร็จนะคะ ก็คือต้องมาต่อรถบัส เสร็จแล้วก็จะไปต่อเรือ อยู่ที่ไหน
Down South Pier ครับ
<laughs> ตอนนี้เรือก็มาจอดที่ท่าแล้ว เวลานั่งเรือนะคะ ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงได้
ที่นี้ และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้บริการท่านอีกในครั้งต่อไปสำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วเดินทางต่อไปยังเกาะเต่า กรุณาสำรวจสัมภาระของท่านให้เรียบร้อย
ตอนนี้ถึง Koh Phangan แล้วนะคะ ประมาณสิบเก้าชั่วโมงจากห้าโมงเย็นเมื่อวานที่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเน่ามาก ยังไงต้องขอตัวไปอาบน้ำและจบคลิปนี้ก่อนนะคะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกัน